ในขอที่ได้รับความเสียหายต้องไปติดต่อหน่วยงานที่ในกสังกัดสมมติในในกทำงานอยู่เป็นพนักงานขับรถส่งเอกสารที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งหน่วยงานของรัฐแห่งหนึ่ง เป็นโรงพยาบาล ในขอประชาชนที่เสียหายต้องไปแจ้งค่ะจะเอาผิดกับในกที่ขับรถไม่ได้เพราะว่าเขาทำในขณะที่เขาปฏิบัติหน้าที่ ต้องไปบอกหน่วยงานที่ในขอสังกัดว่าที่ในกสังกัดว่า เจ้าหน้าที่ของคุณขับรถในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่มาเฉี่ยวชนกับรถฉันขอบคุณคุณอ้อยหวานมากค่ะแล้วทำให้ฉันต้องเสียหาย สามหมื่น บาทหน่วยงานโรงพยาบาลที่ในในกสังกัดก็ต้องดูค่ะว่าเป็นไปตามระเบียบไหมดูว่าการเสียหายที่เรียกมา สามหมื่น นั้นเหมาะสมหรือไม่ตามระเบียบกระทรวงการคลังเขาก็ต้องดูนะและส่วนเขาจะไปไล่เบี้ยจากเจ้าหน้าที่ของเขาในกหรือไม่นั้นก็ต้องดูว่าในกเพิ่งเป็นบุคลากรของหน่วยงานของเขานะประมาทเลินเล่อร้ายแรงหรือเปล่าถ้าประมาทเลินเล่อร้ายแรงก็จะไล่เบี้ยเอาตามสัดส่วนนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่ประมาทเลินเล่อร้ายแรงหน่วยงานก็ต้องดูแลทั้งหมด ขั้นตอนหน่วยงานให้มา